สวัสดีวันอาทิตย์ครับ อยู่กับเก้อสูรเรียกทรัพย์ครับ ตอนเช้าครับ อากาศสดใสนะครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ซุ้มนะครับ มันก็เป็นบ้านผมนี่แหละครับ นี่ครับ บ้านผมอยู่ข้างๆ นะครับ อันนั้นคอกเพาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาคลาสสิกนะครับ ของ PM Farm นะครับ ไก่เสี่ยเอ็มนะครับ ตัวนี้คมมาก เพราะว่าเสี่ยเอ็มกะว่าจะได้ชน ทีนี้มันหลุดก่อนนะครับ ตัวนี้แผลตาแล้วก็ ถึงเขาไม่ตีตาแต่ว่าแข้งหน้าเขาโยนเข้าคอนะครับ ตัวนี้แม่นพิเศษ สี่ห้าตาสามตัวหรือสี่ตัวนี่แหละ เพราะว่ามันบอดทุกเที่ยวนะเวลามันตีนะ คม ตัวนี้เจ้าสาคลาสสิก ตัวนี้เป็นแม่เจ้าดำจำปืนนะครับ ได้ความอนุเคราะห์จากพี่หมูนะครับ โชคไทเกอร์ เสี่ยแม็กก็ติดต่อให้มานะครับ เอามาสมหนึ่งคอกนะครับ หนึ่งคอก แล้วก็ต้องคืนแก ยืมแก แค่หนึ่งคอกก็ดีใจแล้วครับ ส่วนตัวนี้เป็นลูกแสนรักนะครับ แดงน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเยียโชคเดียวดายนะครับ ตัวนี้จะเป็นพี่เจ้าดำดงนะครับ ผมผสมได้ประมาณสามแม่ ทีนี้ก็ได้เจ้าเทาปอราชันมา ตัวนั้นแข้งหน้าดีก็เรามาเติม ตัวนี้ก็แข้งหน้าคมนะ ตัวนี้เป็นไก่ตีคมนะ มันได้ช่องตีไม่ถึงยกหรอก แต่ว่าวาสนามันไม่ดีก็คือ ไก่มันมีอาการคอดังตลอดเวลา เลี้ยงไม่ได้นะครับ เลี้ยงไม่ได้ ไก่มีอาการคอดังนะครับ เพิ่งฉีดยาไปนะครับเนี่ย <coughs> ตัวนี้เป็นเจ้าเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นหลานเยียสนั่นของพีเอ็มเหมือนกัน พอดีว่าแกพักเลี้ยง แกก็ส่งมาให้ทางพวกผมดูแลให้เนาะ เดี๋ยวผมจะเตะดู ถ้าโอเค ผมก็จะส่งเข้าซุ้มนะครับ ตัวนี้ เจ้าเขียว ลูกเยียสนั่น กระดูกโครงสร้างดี เตะครั้งเดียวงงไหม ครั้งเดียวโคตรล่ำโคตรแข็งแกร่งเลย ตอนแรกว่าจะเอามาลองกับเจ้ากระสุนดำ แต่เจ้ากระสุนดำผมเตะบ่อยเกินปากกระตอแล้ว น็อกทุกเที่ยว ต้องเจอกันแน่นอน ต้องเจอกับเจ้ากระสุนดำผมแน่นอน ตัวนี้เป็นลูกไก่นะครับ นี่พ่อไก่ค่าตัว 20,000 นะ แต่เป็นตัวน้อยมันกินเก่งใช่ไหมครับ ลูกไก่นะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าส้มนะครับ จะส่งให้พี่ศรีจันทร์นะครับ กับตัวเมียที่จ่ายลูกเก่งนะครับ ตัวเมียนี่เป็นลูก ตัวเมียที่จะส่งให้ไปเป็นลูกแสนรักเสือดำสังเวียนแตก แสนรักนี้เป็นของหนุ่มโรงมีนะครับ เป็นหลานนะครับ ตัวเมียมันจ่ายลูกดี ก็ตรงนี้ก็จะให้พี่ศรีจันทร์ไป แกโอนมาแล้วนะครับ ปิด 10,000 บาท แกปิดไป 10 เทาเนอะ จะได้ไม่โดน ก็เจ้าส้มจี๊ดยังชนได้นะครับ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเป็นปรวดที่คอ แต่เมื่อเราตัดสินใจให้เขาไป เราก็ต้องให้นะ ถึงมันจะดี ก็ไก่นะ มันอายุมันไม่ได้ยืนนานเนาะ เพราะว่าแกตัดสินใจซื้อแบบว่าซื้อเอาไปทำพ่อนะ แต่ทีนี้พอไปจับดู ผมยังไม่ได้ดูตัวเขา ผมฝากเพื่อนไปนะครับ เพื่อนเขาอยากได้ ไก่มันตีง่าย ตีวงแดง ตีคอเจ็บ ตีกรามแตกหมด ไก่เขาแผลดีมาก คม ล่าสุดเสมอ 66 66,000 66,000 อยู่สนามจอมพระ โอซีนะครับ ครับ แล้วก็กะว่าไฟต์นั้นเนี่ย ถ้าแผลหายก็จะขึ้นตีเงินแสนเลย แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นปลวกที่คอ เขาแทงคอเราเยอะ เดี๋ยวเราก็ตีเขาแตกลั่นหมด กรามแตก เสมอกันไป แต่ว่ามันยกนั้นได้เล่นได้กันนะ ประมาณนี้เลยครับเจ้าส้ม ก็พอให้เขาแล้วก็ตัดสินใจให้นะ ก็บอกว่าพี่ถ้าโอนเงินคืนได้ไหม ได้ อู้ เขาใจถึงอะ พี่ศรีจันทร์อยู่เชียงราย ผมก็เลยตัดสินใจให้แกไป เพราะว่าไก่มันอายุมันไม่ได้ยืนยาวหรอกเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเจ้าเขียวนะ โดนพ่อมันลอกกับพ่อพันธุ์เนี่ย 2 กิโล 3 อาจจะได้ 2 โล 3 เป็นลูกแสนรักเหมือนกัน แสนรักเยอะเพราะว่าอะไร แสนรักเนี่ย ส.รับโชคเอามาชนชนะแสน กะจะขึ้นมัดจำ 660,000 ปากกระเตาะไม่ได้ชน ก็เลยมาทำลูกได้ตัวนี้มานะครับ แผลก็ยังไม่หายนะ ลอกกับพ่อพันธุ์เจ็บมากเลย ผมก็เลยต้องมาดูแลเนี่ย เป็นขี้กากเป็นอะไรก็ดูแลเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นอาหารที่ผมให้นะครับ มีข้าวเปลือก มีหัวอาหารเบทาโกรนะครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ทำง่ายๆ เราก็จะมียาให้ ฟาร์มาวิทนี่ให้ไก่ บำรุงไก่ดีนะตัวเนี้ย เนี่ย กระดูกโครงสร้างเจริญเติบโตเจริญอาหารเนี่ย ตัวนี้น่าให้ไก่มาก ปกติก็ให้พวกสุนัขนะ เนี่ย มันดี อาหารเสริมเนี่ย บำรุงผิวหนังขนงาม <laughs> กระดูกโครงสร้างเนี่ย ผมก็ให้ไปนะ ตัวละเม็ด ถ้าขยันนะ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ คร่าวๆ เพราะว่าวันนี้จะไปที่สนามชัยนะ มีไก่มัดจำ 1M ของทีมงานธวัชชัย เมื่อวานก็ได้กับธวัชชัยนะ สวยงามชนะ 12 นาทีนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เดือนสิงหาคม เป็นอาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคม ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมาก ขอให้ทุกคนมันๆ นะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับผม